ผมนายธีรเดช ใสเอ้ยครับ ชอบวิชาที่มีอะครับ <chuckles> ชอบเรื่องเกี่ยวกับอาหารอะไรพวกเนี้ยครับ ก็เลยแบบอยากมาหาความรู้ที่นี่ หาประสบการณ์ใหม่ๆครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายพีรพงษ์โพคาศรีนะครับชื่อเล่นชื่อไฮคิวครับผมมีพี่ที่เคยเรียนอยู่ที่นี่อยู่แล้วครับเป็นรุ่นพี่ปีสามก็เลยอยากจะลองมาเรียนสาขาเดียวกันดูครับ
ค่ะชื่อนางสาวพลังบุญสมุทรล่านะคะ ที่เลือกเรียนสาขานี้เพราะว่าที่บ้านมีธุรกิจเอ่อเป็นสวนทุเรียนนะคะก็เลยเลือกเรียนสาขานี้แล้วก็ที่นี่ก็ใกล้บ้านด้วยค่ะ
สวัสดีครับชื่อกันนะครับเหตุผลที่มาเรียนที่นี่ก็ส่วนตัวเป็นคนชอบทำอาหารครับแล้วก็อยากจะเอาไปต่อยอดแล้วก็นำไปประกอบอาชีพในอนาคตครับ
วันนี้เป็นวันปฐมนิเทศของคณะนะคะ ก็ยินดีต้อนรับน้องๆปี หกสิบหก ด้วยนะคะ ขอให้สนุกกับชีวิตในมหาลัยนะคะ
ครับข้อวันนี้นะครับก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ยินดีต้อนรับน้องๆชั้นปีที่หนึ่งคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับก็หวังว่าน้องๆจะตั้งใจเรียนแล้วก็จบปีสี่ไปด้วยกันครับ
วันนี้เป็นวันที่ สาม กรกฎาคม วันปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่นะครับ ขอให้น้องๆตั้งใจเรียนและประสบความสำเร็จด้วยนะครับ สู้ไปด้วยกันครับน้อง
พี่ขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขในรั้วมหาวิทยาลัยนี้ ขอต้อนรับน้องๆทุกคนของคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ ในนามของคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกท่านครับ แล้วก็ขออวยพรให้นักศึกษาใหม่ทุกท่านนะจงประสบความสำเร็จในการเรียนนะครับ ขอบคุณครับ